ท่องนรกอเวจีใหม่ตอนที่สิบแปด บังคับให้คนเป็นโสเภณี ลงโทษด้วยเสาร้อน พระพุทธจี้กงลงประทับทิพยานความว่า ใช้คำหวานไพเราะล่อลวงคน สนอล้นผูกอาฆาตก่อกรรมเข็น ลวงคนด้วยคำหวานหูก่อกรรมเวร สร้างกรรมเหตุให้รับทุกข์เผาเพลิงไฟ บาปกรรมชั่วที่ทำไว้ไม่รู้สึก ไม่สำนึกขอขมาเปลี่ยนแก้ไข โทษสูงสุดในแดนนรกนั้นไส ทุกข์ร่ำไป ต้องร้องไห้เศร้าโศกา โทษสูงสุดก็คือนรกอเวจี ชาวโลกมักจะชอบฟังคำหวานไพเราะเพราะคิดว่าคำหวานไพเราะนั้นเป็นคำจริง เพราะคำหวานไพเราะประโยคเดียวทำให้ตลอดชีวิตต้องตกอยู่ในความลุ่มหลง เพราะความหวานประโยคเดียวทำให้กลายเป็นคนเลอะเลือนไปตลอดชาติ ถึงแม้ว่าบนโลกนี้จะมีคนอยู่มากมายหลายประเภท แต่ทว่าทุกคนกลับชอบฟังคำพูดที่ดีๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดที่ประจบประแจง คิดว่าเป็นคนที่พูดจาประจวบประแจงก็คือคนที่รู้ใจ แต่ในคำหวานไพเราะนั้น มักจะแฝงไปด้วยกับดักหลุมพรางมากมาย เมื่อตกหลุมพรางไปแล้ว ก็ยากที่จะสามารถหลุดพ้นออกมาได้ ต้องเสียใจไปตลอดชีวิต เมื่อ สิบแปด ปีก่อน ทางภาคกลางของไต้หวัน มีชายคนหนึ่งแช่สวี นายสวีคนนี้ตลอดชีวิตชอบเที่ยวหาความสำราญ มักจะเข้าเข้าออกออกสถานบันเทิงอยู่บ่อยๆ คนคนนี้ไม่มีความสามารถอะไรสักอย่าง เก่งแต่พูดคำหวาน มีคนจำนวนไม่น้อยที่ถูกนายฉุยหลอก มีอยู่วันหนึ่ง นายฉุยเดินเตะเตะ จนกระทั่งไปถึงดิสโกเทคแห่งหนึ่ง ได้พบกับหญิงสาวนางหนึ่ง นายฉุยเห็นว่าเด็กสาวคนนี้มีรูปโฉมที่งดงามมาก จึงเข้าไปพูดจาสนทนาด้วย ใช้ความสามารถในการพูด พูดจนคนฟังเคลิบเคลิ้ม วันนั้นนายฉุยได้เชิญเด็กสาวนางนี้ไปที่ห้องพัก ใช้วาทศิลป์ล่อลวงกามของเด็กสาว ต่อมาวันหนึ่ง นายฉุยกับเด็กสาวไปที่สถานบันเทิงด้วยกัน ที่แท้นายฉุยเอาเด็กสาวไปหลอกขาย ตอนนั้น นายฉุยถือเงินมาก้อนหนึ่ง แล้วเรียกให้เด็กสาวไปช่วยนับเงิน เมื่อเห็นว่าจำนวนเงินที่ถูกต้องไม่ผิดพลาด กลับบอกเด็กสาวว่า รออยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวฉันจะออกไปทำธุระก่อน คิดไม่ถึงว่า จากนั้นเป็นต้นมา นายฉุยก็ไม่กลับไปเหยียบที่นั่นอีกเลย น่าสงสารเด็กสาว ถูกเขาหลอกมาขาย แล้วยังช่วยเขานับเงินอีก ตัวเองกลับไม่รู้อะไรเลยว่า มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น นับตั้งแต่นั้นมา ชีวิตและร่างกายของเด็กสาว ก็ผ่านไปอย่างเจ็บปวด ทรมานกายใจเป็นที่สุด เพียงเพราะถูกคำพูดที่หวานหู หลอกไปชั่วขณะ ทำให้ตัวเองต้องตกอับ กลายเป็นหญิงโสเภณี มีชีวิตที่น่าอนาถ แล้วจะไม่ให้รู้สึกเศร้าเสียใจได้อย่างไร พูดถึงนายฉี หลังจากที่นำเงินกลับไปแล้ว ใช้ชีวิตเสพสุขอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง ทั้งดื่มกิน เที่ยวโสเภณี เล่นการพนัน สุดท้ายก็ติดเชื้อกามโรค ถึงแม้ว่าจะไปหาหมอแต่ก็รักษาไม่หาย ร่างกายเน่าเฟะ จบชีวิตลงอย่างอนาถ คดีนี้ นรกตัดสินลงโทษด้วยเสาร้อน ภูเขามีด ผลกรรมที่ตอบสนองนั้น ไม่มีคลาดเคลื่อนแม้แต่น้อย เอาละ ศิษย์เรา วิญญาณเจ้าจงออกมาจากร่างได้แล้ว
ศิษย์คารวะพระอาจารย์
รีบขึ้นบนบัลลังก์บัวเถอะ
ระหว่างทางมีลมเย็นพัดมาเบาๆ ในหูยังคงได้ยินเสียงร่ำไห้ เหมือนเดิมไม่ขาด ทำให้เกิดความเศร้าใจ เห็นแสงสว่างเพียงเล็กน้อย เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็สว่าง พื้นดินอยู่เบื้องหน้าแล้ว
ศิษย์เรา เจ้าจงไปคารวะเซียนกวน และท่านขุนพลทั้งสองสิ
ผู้น้อยคารวะท่านเซียนกวนและท่านขุนพลทั้งสอง
ท่านเมธีไม่ต้องมากพิธีคารวะท่านพุทธจี้กง
ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงหัวเราะเหมือนคนเสียสติ คล้ายกับกำลังหัวเราะ แต่ก็เหมือนกับกำลังร้องไห้ ทำให้รู้สึกหวาดผวา ที่แท้มีคนกลุ่มหนึ่งถูกยักษ์ ใช้หอกง่ามจี้สกัดจุดหัวเราะเอาไว้ จึงหัวเราะออกมาไม่หยุด และไม่สามารถที่จะหยุดหัวเราะได้ เห็นถึงความน่ากลัวของจุดหัวเราะ มีบางคนหัวเราะจนน้ำลายฟูมปาก บางคนหัวเราะจนกระอักเลือด บางคนหัวเราะจนอาเจียนเอาน้ำย่อยในกระเพาะและลำไส้ออกมา บางคนก็เข้าไปกินสิ่งที่คนอื่นอาเจียนออกมา เห็นแล้วทำให้คลื่นไส้ มองไปอีกด้านหนึ่ง ดูเหมือนมีคนกำลังเต้นอยู่ ทันใดนั้นพื้นก็ค่อยๆแดงขึ้น แล้วคนที่กำลังเต้นอยู่ ก็ใช้ขาทั้งสองข้างกระโดดไม่หยุด และยิ่งกระโดดไวขึ้น ไวขึ้น สภาพชุลมุนวุ่นวาย เหมือนเป็ดที่หนีการไล่ฆ่า พื้นยิ่งแดงขึ้นเรื่อยๆ จนเท้าของคนที่เต้นเกิดตุ่มพุพองขนาดใหญ่ คนที่เท้าไหม้ไปแล้วก็มีจำนวนไม่น้อย สุดท้ายร่างกายแต่ละคนก็ทนไม่ไหว ล้มลงไปนอนกับพื้น เนื้อหนังละลายเหนียวติดพื้น กลายเป็นคราบเลือดสกปรก ควันสีฟ้าฟุ้งกระจายออกไป เหม็นไหม้ไปทั่ว กระดูกกลายเป็นเถ้าธุลีด้วยอุณหภูมิความร้อนสูง และระเหยกลายเป็นไอลอยเข้าไปในสระบัว แล้วหยดลงในกระโถน จากนั้นก็กลายเป็นร่างคน แล้วถูกยักษ์ควบคุมตัวอีกครั้ง พวกเขาถูกยักษ์ตบด้วยฝ่ามือ ถูกหอกง่าม และกระบองทุบตีที่หัวใจ ทันใดนั้นก็มีนกอินทรีเหล็กหลายตัวพ่นเปลวไฟ ออกมาใส่ทุกคน ทำให้ขนและผมไหม้เกรียมหมด แล้วอินทรีเหล็กก็แย่งกันจิกกัดลูกตาของพวกเขาเป็นอาหาร ยังมีหมาทองแดงตัวหนึ่ง เล็บและฟันของมันคมมาก กระโจนเข้าใส่ร่างของคนเหล่านั้น ตะกุยตะกายอย่างบ้าคลั่ง แล้วกัดหูจนขาด จากนั้นก็มีงูหินตัวยาว เข้ามาพันรัดตัว เดี๋ยวก็กัดมือและเท้า เดี๋ยวก็ชอนชัยเข้าไปในปาก ตา จมูก หู ได้ยินแต่เสียงกรีดร้อง จนแทบแสบแก้วหูเป็นระยะเป็นระยะ ในที่สุดก็สะอึกสะอื้นเป็นเสียงแหบต่ำ ร้องไห้จนเสียงแหบแห้ง ถึงตอนนี้นักโทษเหล่านั้นก็ถูกจัดการจนหมดแรงเป็นอัมพาต ไม่รู้จะทำอย่างไร ช่างทุกข์ทรมาน
คืนนี้ท่านเมธีจะสัมภาษณ์ใครดี
ท่านเซียนกวนโปรดชี้แนะ ไม่ทราบว่าคนเหล่านี้ทำบาปกรรมอะไรไว้ จึงถูกลงโทษเช่นนี้
คนเหล่านี้เมื่อตอนสมัยที่มีชีวิตอยู่เป็นคนปากหวานพูดคำอันเป็นเท็จเห็นการหลอกลวงคนอื่นเป็นความสุข ล่อลวงผู้หญิงไปค้ากาม รายละเอียดต่างๆในนั้นใช้เวลามากกว่าหนึ่งกัปก็ยังพูดไม่หมด
ถ้าอย่างนั้นนำคนที่อยู่ตรงกลางนั้นมาสัมภาษณ์ได้หรือไม่ ทันใดนั้นขุนพลทั้งสองก็ควบคุมตัววิญญาณบาปเข้ามา
ขุนพลกล่าวว่าเรียนท่านเซียนกวนนำตัววิญญาณบาปมาแล้วครับ ท่านเมธีเชิญสัมผัสได้เต็มที่
ท่านเป็นคนที่ไหน ตอนสมัยที่มีชีวิตอยู่ทำอะไร ทำไมถึงได้ตกนรกอเวจี โปรดเล่าออกมาให้ชัดเจน
ฉันแส่จาง ชาติที่แล้วเกิดในตระกูลที่ร่ำรวย เพราะว่าฉันถูกเลี้ยงอย่างตามใจมาตั้งแต่เด็ก จึงมีนิสัยขี้เกียจสันหลังยาว รักความสบาย เป็นเพราะว่าฉันมีชีวิตที่ร่ำรวย จึงตัดสินนิสัยเสพกาม และมักจะไปเที่ยวช่องโสเภณีอยู่บ่อยๆ ฉันเป็นคนพูดเก่ง ทุกครั้งที่พูด ไม่มีอะไรที่ใครจะไม่คล้อยตาม ถึงแม้บางคนจะรู้อยู่แก่ใจว่า ฉันเป็นคนปากหวาน แต่กลับไม่มีใครสามารถปฏิเสธต่อต้านได้ ฉันมักจะหลอกลวงเด็กสาว ผู้ไม่รู้ภาษีภาษา ให้ติดกับแล้วก็ลักพาตัว อันดับแรก ฉันจะแสวงหาความสุขในกามจากเด็กสาวเหล่านั้นก่อน พอเบื่อก็ขายเข้าช่องโสเภณี เป็นพ่อได้เด็กสาวเหล่านั้นมาอย่างง่ายๆ นานวันเขาก็กลายเป็นพ่อค้าผู้หญิง บังคับผู้หญิงเป็นโสเภณี บั้นปลายในชีวิตติดเชื้อกามโรคหลังจากที่ตายแล้วพญายมให้ตัดสินรับโทษในนรกฝ่ามือตบ นรกเจาะใจ นรกสาวใส่ นรกตัดขา นรกลดบท และเพิ่งจะมารับโทษที่นี้ได้ไม่นาน
ตัวท่านสกปรกไปหมดทั้งตัว หน้าตาน่าขยะแขยง ท่านควรจะตั้งใจสำนึกขอขมากรรม อย่างจริงใจจึงจะถูก หากตอนสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ รู้จักพุทธนามอยู่บ้าง ควรระลึกถึงพุทธนาม ตั้งใจสวดท่อง พุทธรังสีก็จะปกปักคุ้มครอง
ฉันจะจดจำไว้ในใจ และสำนึกขอขมากรรมแก้ไขความผิด หวังว่าชาวโลกจะไม่เจริญรอยตามแบบฉัน ที่นี้ทุกข์ทรมานเสียจริงๆ
เอาดึกแล้วกลับกันเถอะ
ขอบคุณท่านเซียนกวนและท่านขุนพลทั้งสองที่ช่วยเหลือ
น้อมส่งท่านพุทธจี้กงและท่านเมธีชิว
ถึงสำนักเกิ้งเหิงถังแล้ว ศิษย์เราจงกลับเข้าร่าง
ศิษย์น้อมส่งพระอาจารย์